สวัสดีครับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องตามฮอยอารยธรรม ก่อนอื่นอาจารย์สนชัยนะครับ ปู่สนชัยก็ต้องขอกราบขออภัย FC ทุกท่านทุกคน เนื่องจากว่าห่างหายไปนานนะครับ ห่างหายไปโดนพอสมควรเนาะ ก็เนื่องจากว่ากายสังขารเนี่ยก็บ่ค่อยสบายปานใด ต้องไปรักษา ส่ำกันกับแม่สุภาพล่ะนะครับ ส่ำกันกับแม่สุภาพ เพราะว่ากายสังขารของเฮาน่ะก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย แล้วก็ภายนอกภายใน ก็เลยต้องหยุดซะก่อนในช่วงนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่าอาการดีแล้ว ทุเลาเบาบางแล้วนะครับ ก็จั่งค่อยได้มาอัดคลิป แล้วก็เพื่อที่จะแจ้งข่าวให้กับ FC ทุกท่านทุกคนได้เข้าใจได้รับทราบกันนะครับ ก็เพิ่งดีมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละนะครับ หมอไปตรวจหมอล่าสุดเนี่ยเพิ่นก็บอกว่า ใกล้แล้วละ ยังบ่ทันได้ถึง 100% ดอก แต่ว่าอยู่ในประมาณ 75% นะครับ ที่ภายในร่างกายของเฮาเนี่ยก็คือแนวหมู่นี้ผู้ใดบ่เป็นนี่ก็บ่รู้นะครับ ผู้เป็นแล้วก็ต้องทรมาน <coughs> นะครับ เนื่องจากว่าเขาเรียกว่าเป็นงูสวัด เป็นคือกันกับแม่ยายภาพเลย ตีงแฮงก็บ่ได้ ผู้ใดจับแฮงก็บ่ได้ เจ็บไปหมด แม่สุภาพเป็นแล้ว แล้วอาจารย์สมชัยก็มาเป็นต่อ แปลกบ่พี่น้อง แปลกย้อนหยัง มีหลายอย่างที่มันเป็นเรื่องลี้ลับที่หลายสิ่งหลายอย่างที่เฮามองบ่เห็น เฮาก็บ่อยากพูดไป ถ้าเฮาพูดไปเนี่ยก็ส่ำชี้ทาง ชี้โพงก็ให้กระรอก ก็เลยบ่อยากชี้ไปว่ามันเป็นหยัง เราต้องสู้นะครับ เราต้องสู้ก็อยู่ให้เป็น เย็นเข้าไว้ในโลกปัจจุบัน เรารู้ว่าเป็นอะไร ใครเป็นอะไร ใครแกล้งหรือใครอะไร เราก็ไม่ต้องเอ่ยนะครับ เพราะว่าเราอยู่ปัจจุบันนี้เราอยู่ทำตัวทำใจให้มันสบาย สู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ทำความดี สู้ด้วยความดีนะครับ FC ทุกท่านทุกคนเป็นห่วงเป็นใยทักทายกันเข้ามาว่าปู่คือบ่เห็นออกคลิป ปู่คือบ่เห็นไปหั้นไปนี่ ล่าสุดนี่ก็ไปถ่ายอันนั้นแหม ถ่ายเขาเรียกว่า MV ติเหรอ ไปถ่าย MV กับบอสโจอยู่โรงละคร มข. ขอนแก่น นั่นล่ะคืออาการกำลังสิดีออกจากการรักษามา บ่ทันได้พอคราวโจก็บอกว่าให้ไปเข้าฉาก เกือบไปบ่ได้พี่น้อง มื้อนั้นเป็นมื้อตัดสินสิไปได้บ่ได้ของอาการ โจก็เลยบอกว่าเอาบายศรีคายอ้อใหญ่ไปเข้าฉาก ฉากสุดท้ายของไอ้เพลงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ คันบ่เอาไปก็บ่สอดคล้องกันกับเรื่องภาพยนตร์ ก็เลยต้อง เอ้า เราจะไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้อีกแล้ว ก็เลยตั้งใจว่าจั่งซี้ ก็เลยได้เอาบายศรีไปตั้ง สวยงาม เข้าไฟเข้าหยังแล้วพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้เบิ่ง อยากให้พี่น้องได้เห็น MV เพลงคายอ้อ ฟังแล้วก็ขนหัวลุกพุ้นละ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่เขามารับคายอ้อ เฮาก็ได้ให้คายอ้อ แล้วก็ไปเบิ่งความสำเร็จของลูกศิษย์ลูกหาที่มารับเอาขันครูคายอ้อไปแล้ว แล้วก็มีคนเบิ่งคนเฮคนนั้น โอ้ เขาเฮ็ดเขียนบทเขียนบาทดีอยู่ เพลงนี้ก็ได้เนาะ อาจารย์สนชัยกับแม่สุภาพก็เลยไปเป็นพ่อครูแม่ครูไปนั่ง ก็ไปอวยพรให้ลูกให้หลาน ให้ปังๆ ให้ดีเด้อ รับไปแล้วปฏิบัติดี ปฏิบัติดี ทำดี คิดดี คิดดี ทำดี ปฏิบัติดี ก็ขอให้ต่อยอดเป็นสิ่งที่ดีต่อไป ก็มือนั่นล่ะ เห็นภาพมือไปลูบหัวล่ะ ที่บอสโจเขาโพสต์ออกมานั่นล่ะ อาจารย์สนชัยก็เลย มื้อนี้มีโอกาสก็เลยมาอัดคลิปเพื่อที่จะโสให้พี่น้องได้ฟัง เว้าให้พี่น้องได้ฟังเรื่องสังขารร่างกายนะครับ เรื่องสังขารร่างกายก็เลยว่าอาการนั้นเป็นไดแน่ ก็เริ่มดีนะครับ เริ่มดี แต่ว่าก็ต้องรออีกเทื่อหนึ่งไปตรวจ ก็ประมาณเดือนกรกฎา มื้อหนังคายอ้อออก มื้อหนังคายอ้อออก เข้าโรงนะครับ มื้อนั่นล่ะ ก็สิเป็นไปตรวจอีกรอบหนึ่งว่าสิได้ 100% หรือบ่ได้ 100% อาจารย์สนชัยก็เลยต้องทุกมื้อนี่ก็เขาเรียกว่ากินยา กินยาไปเรื่อยๆ ยานี่ก็มื้อละจักเม็ดละเนอะ 4 5 6 7 มื้อละประมาณจัก 10 เม็ด แต่ว่าบ่ได้กินต่อเนื่อง บ่ได้กินเทื่อเดียวเป็น 10 เม็ดเลยเด้ กินห่างกัน ห่างกัน รวมกันเช้า เที่ยง แลง ประมาณ 10 เม็ด นี่คือการรักษาแบบอยู่บ้าน บ่ได้ไปนอนอยู่โรงพยาบาลนะครับ เว้าเรื่องนอนโรงพยาบาลนี่ อาจารย์สนชัยก็บ่เคยไปนอนนั่นจักเทื่อ นอนก็นอนแค่อยู่ห้องพิเศษมื้อสองมื้อ นะครับ เพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่หมอจะต้องคอยสอดแนมเบิ่งอาการ ก็เลยต้องอยู่ตามที่หมอบอก เสียเงินก็ประมาณจักเท่าใดล่ะ พี่น้อง แสนปลายแล้วที่เสียเนี่ย ในการรักษาเนี่ย บางคนก็ว่าเห็นอาจารย์สนชัย ปู่สนชัยอยู่จั่งซี้เนี่ย โอ้ บ่เป็นหยังดอก ลาวดีแล้ว จั่งซั้นจั่งซี้ เบิ่งเฟซเบิ่งหยังเนี่ย ดี แต่เราเก็บความรู้สึก เก็บความรู้สึกพี่น้อง เก็บความรู้สึกไว้ บ่ให้มีจุดบกพร่อง ถ้าเป็นมวยนะ ถ้าเป็นมวยชกแล้ว เขาเห็นจุดอ่อนเนี่ย เขาต้องสิล่ำ นำเข้า นำเข้า เราไม่แสดงจุดอ่อนให้ใครได้รู้ เพราะอาการแบบนี้มันจะทำให้นะครับ หลายๆ คนที่ไม่หวังดีต่อเรานะครับ ผู้บ่หวังดีต่อเฮา มันสิจ้องนะครับ จ้องตอนเฮาเผลอ อาจารย์สนชัยก็ต้องแข็งจิตแข็งใจสู้กับโลกปัจจุบัน อยู่แบบนี้แหละ เพราะว่าปู่เพิ่นก็บอกว่าให้อยู่แบบนี้ อยู่ไปจั่งซี้ เดินทางไปไสได้ ไปทำบุญ ปู่บอกให้ไปแก้ ไปนั่นไปนี่ ไปแก้กรรม ไปตัดกรรม ไปทำบุญนั่นทำบุญนี่ อาจารย์สนชัยก็ต้องไปตามปู่ ไปตัดหวายลูกนิมิตมาเนี่ยนะครับ นี่คือมีดที่ไปตัดหวายฝังลูกนิมิต ไปเฮ็ดนะครับ เพื่อที่จะเอาบุญบารมีมาเป็นเกราะป้องกัน มาเป็นกำบังปิดกั้นนะครับ เฮาก็เลยต้องไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเป็นเกราะป้องกันเอาไว้ บ่ให้อิหยังมากระทบในส่วนร่างกายของเฮา อาจารย์สนชัยก็เลยต้องของดการเดินทาง การที่จะไปวง การที่จะไปบ้าน ไปโดม ไปหาแม่ยายภาพ ไปนั่นนี่ ไปบ่ได้เลยพี่น้อง อยู่ในช่วงระยะที่เราจะต้องดูแลตัวเอง ครับ บัดนี้ก็อาการเฮาก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับ เริ่มดีขึ้นตามลำดับ มื้ออื่นนี่ก็ปู่ให้ไปขอบารมีเพิ่มพลังอยู่ทางพุ้นอยุธยา มื้ออื่นวันเสาร์สิได้เดินทางไปอยุธยานะครับ เราจะไปเชื่อมติด ไปขอพรบารมีตรงนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นพลัง ให้เป็นพลัง ให้เป็นกำแพงบัง สิ่งชั่วร้ายที่จะมากล้ำกรายในตัวเรา ปู่สนชัยก็ต้องไป ร่างอาจารย์สนชัยนี่ก็ต้องได้ไปเฮ็ดตามเพิ่นบอก ขอ FC ขอแฟนเพลงทุกท่าน นะครับ ของอาจารย์สนชัยของช่องตามฮอยอารยธรรมของเฮาแน่นะครับ ให้กำลังแรงใจ ในการปฏิบัติตัวในการรักษาตัว ขอกำลังแรงใจจาก FC ทุกท่านทุกคนนะครับ บ่ว่าจะเป็น FC อยู่ประเทศไทย บ่ว่าจะเป็น FC เมืองนอกเมืองนา นี่อาจารย์สนชัยก็บอกแล้วว่าช่วงระยะนี้ปู่บ่ให้เดินทางไปหั้นไปนี่ อาจารย์สนชัยก็บ่ได้เดินทางไป แล้วก็การที่ไปวงก็คือกัน อันนี้ก็ต้องเบิ่งว่าเขาจะปิดวงนี่ อาจารย์สนชัยจะได้ไปบ่ ก็ต้องรอฟังคำสั่งจากปู่คือกันนะครับ รอฟังจากปู่กันว่าปู่สิให้เฮาไปแบบใด หรือบ่ให้เฮาไปก็ให้เขาเฮ็ดเอง ก็สิบอกเขา อันนี้ก็ฝากไว้กับ FC ทุกท่านให้เป็นกำลังแรงใจซอยนะครับ ส่วนภาพยนตร์นั่น เรื่องคายอ้อ มื้อไปถ่ายทำ โอ้ เข้าไปเบิ่งโรงละครของ มข. ไปถ่ายทำนั่นก็ เข้าไปในหั้นก็ทรงพลังอันคุณค่าไปถ่ายคายอ้อขึ้น พี่น้องอยากให้เห็นงานเพลงคายอ้อ ที่ลูกหลานไปร้องไปรำ ไปร้องเพลงใส่แล้วไปถ่าย MV ประกอบผลงานเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ก็ทุ่มทุนอีหลีนั่นล่ะ เว้าเรื่องบอสโจเนี่ยก็ทุ่มทุนหลายอีหลี ก็ยอมรับ ยอมรับเพราะว่าอยากให้มันมาดี บอกเขาอยู่ว่าเป็นหยังคือยังนั่นหลายบานปลาย แต่อยากให้มันมาดี เขาก็ไปตรวจเบิ่งหนังตลอด อยากให้มันมาดี คันไปแล้ว คันไปเบิ่งแล้ว มันพอต่อเติมหม่องใดเขาก็มาถ่ายเสริม ก็เลยหนังก็เลยเป็นว่าเดือนกรกฎาที่ 17 กรกฎาแม่นบ่ ภาพยนตร์สิเข้ามีหมดโรงหนัง ทั่วประเทศนี่มีหมดเลยทุกภาค ตามห้างตามหยังนี่ไปเบิ่งได้ วันที่ 17 เนี่ย ก็คิดว่ามันสิเป็นประวัติการณ์ของภาพยนตร์อีสานบ้านเฮา ภาพยนตร์ไทย หมอลำสร้างหนังน่ะ ก็ไปเบิ่ง ก็ขอเป็นกำลังแรงใจ อาจารย์ธงชัยก็ขอเป็นกำลังแรงใจนะครับ อาจารย์คิดว่าปู่เพิ่นให้เรื่องมาอีก ขันครูอาถรรพ์ ขันครูอาถรรพ์ ต่อจากคายอ้อ จักสิสร้างได้หรือสร้างบ่ได้ จักสิเป็นจั่งใด จักแบบใดล่ะ ก็ต้องเบิ่งไปเรื่อยๆ แต่ว่าบอกบอสโจแล้วว่า ปู่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่จะต่อ คือขันครูอาถรรพ์นะครับ มื้อนี้อาจารย์สนชัยได้มาชี้แจงแถลงไข เรื่องราวของสังขารร่างกายของอาจารย์สนชัย ว่าเป็นหยังคือบ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้ว แล้วก็เป็นหยังคือบ่เห็นได้ไปวง เป็นหยังบ่ได้ไปสนทนานั่นนี่กับลูกกับหลาน พร้อมกันกับแม่ยายภาค ไปยังบ่ทันได้ คือกันหมดเลย หลายคนบ่ได้ว่ามันเป็นนำหยัง คือมันคือเป็นคือแบบเดียวกันแท้ มันคือบ่สำบายแท้ มีแนวนะครับ ผู้ใดอยากรู้ลึกกว่านั้นก็จั่งค่อยเม้นเข้ามาถามนะครับ ว่าเป็นแนวใด เม้นเข้ามาถามเอาเนาะ ขอคอมเมนต์ ขอคนละแชร์ แชร์ไป ให้ FC ของเฮาได้ฮู้จัก ขอฝากนำแหน่ก็แล้วกันเด้อนะครับ FC สาวน้อย FC ผู้ใดก็แล้วแต่ คันเห็น คันนั่นก็อาจารย์สนชัย ปู่สนชัยก็อยากขอกำลังใจจาก FC ต่อไปนี้เฮาก็สร้างกำลังใจซอยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในโลกนี้ ให้เป็นเย็นเข้าไว้ในโลกปัจจุบัน เฮาก็จะได้อยู่แบบมีความสุข อาจารย์สนชัยก็ขอฝากไว้ว่าความเจ็บความเป็นนั้นมันแขวนคอทุกบาทย่าง มันน่ะแขนอ่อนต้อนนำเจ้าอยู่สุยาม เพิ่นว่า คือจั่งเฮากินข้าว เฮากินเฮาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องผู้อื่นนั่นเพิ่นบ่กิน สุดท้ายนี่ก็อยากให้ FC ทุกท่านทุกคน รักษาชีวิต ห่วงใยใส่ใจต่อสุขภาพร่างกายเจ้าของ ถ้าหากว่าเฮามีสุขภาพร่างกายดี สติปัญญาเฮาก็เกิด เปิดได้สิ่งดีๆ จากตนตัวเฮา มันจะบ่งบอกถึงความสุขจากใจเฮา มื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนประสบกับความสำเร็จในชีวิตนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาก็แล้วกันเนาะ อาจารย์สนชัยก็ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีครับ